วันที่หนึ่งกับการเดินทางไปสุโขทัยกับ Grab Maps แผนที่ ระยะทาง ห้าร้อยหกสิบ กิโล ตอนนี้เวลา ห้าโมง หกโมงแล้ว ไม่มีที่นอนเลยถึงจังหวัดนครสวรรค์ ต้องไปหาที่นอนแล้วครับ เพราะว่ามันค่ำแล้ว จะไปหาที่นอนข้างหน้ากันนะครับ และแล้วก็มาได้ที่นอนจังหวัดพิจิตรเป็นสถานบริการ มีที่อาบน้ำแปรงฟันด้วย และได้กางเต็นท์นอน เป็นจุดบริการพักรถจังหวัดพิจิตรครับ นี่ก็คือเต็นท์ที่เรานอนนะครับ นอนอย่างโดดเดี่ยวเดียวดาย ยังไงก็สวัสดีเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวชมคลิปต่อวันพรุ่งนี้ครับ